ดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบรถ Vigo D4D เครื่อง 2005 นะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถ ทุกครั้งโดยที่มีพี่ไพรัตน์ มาร่วมทดสอบกับเรานะครับ ก่อนอื่นผมจะถามพี่ไพรัตน์ว่าพี่ไพรัตน์มีความรู้สึกยังไงครับ ที่มาเลือกใช้ระบบ BS4 ครั้งนี้
ก็โดยปกติแล้วก็เราก็ได้ไป ดูที่อื่นมาก่อนนะพูดตรงๆแต่ทีนี้เราก็ได้มา ที่นี่ได้มีการ ทดสอบให้ดูก่อนที่จะมีการติดตั้ง เราก็เลยให้ความมั่นใจพูดง่ายนะให้ความมั่นใจ
ครับผม เหมือนให้ความมั่นใจกับพี่
ให้ความมั่นใจในการเมื่อทดสอบไปแล้วมันมีการประหยัดจริงไง
ครับผมพี่เลยตัดสินใจมาเลือกระบบ GS4
ครับ เลยตัดสินใจก็กลับไปคิดเป็นเดือนเนี่ยนะ
การไปคิดเป็นเดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
ก่อนที่พี่จะตัดสินใจมาใช้ระบบ BS4 ครั้งนี้
ใช่ครับ
ครับผมทีนี้ เราจะมาดูนะครับ ว่าโดยที่เราจะใช้น้ำมันขวดน้ำมัน1 ลิตร แล้วเราก็ไปทำการทดสอบนะครับ ว่า เราจะติดตั้งไปแล้ว วีโก้คันนี้ ได้อยู่ที่กี่กิโลนะครับด้วยความเร็ว 80 ถึง 100 นะครับ